สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผู้เลี้ยงงัวสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบพ่อใหญ่กานต์ เอา มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาเว้าเรื่องในส่วนของเรื่องราคางัว เป็นอุทาหรณ์ก็ได้เด้ เพราะว่าตอนนี้นี่แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะ มันมีอุทาหรณ์อุทาหรณ์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นไปซื้องัวมา งัวใส่งานบุญนี่ล่ะ ฮ่า ไปซื้องัวใส่งานบุญนี่ล่ะ อ่า งานบุญงานบวชงานแต่งงานแน่งานหยังแน่น่ะนะ อ่า แถวทางภาคอีสานเนาะ เพิ่นก็จะล้มงัว แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังที่มาของงัว ในส่วนของ อ่า โรคระบาดเนาะครับนะ โรคแอนแทรกซ์ บ่จำเป็นก็อย่าไปกินเนาะครับเนาะ อย่าไปบริโภค แต่ว่า อ่า แถวชุมชนพ่อใหญ่กานต์ก็เฮ็ดได้อยู่ เพราะว่าซื้อในการซื้องัวแต่ละเจ้าในการ อ่า นำมาล้มงัวใส่งานแต่งแหน่ ใส่งานดองแหน่ ใส่งานบวชแหน่จังซี่นี่ เพิ่นก็ไปหาซื้อในชุมชนเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปซื้อบ่อน บ่ได้ไปซื้อไกล ไปหาซื้อในชุมชน เอามา อ่า ใส่งานบุญน่ะนะ อืม ทีนี้ไปซื้องัวตอนนี้ว่างัวราคาถูก มันก็ถูกโพดถูกโพหั่นละ บ่แม่นว่าบ่ถูก มันก็ถูกโพดหั่นละพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่า เอ่อ เวลาเฮาไปซื้อมาใส่งานบุญนี่ นี่เห็นบักดำนี่บ่เนี่ย บักดำเนี่ย เวลาซื้อมาใส่งานบุญนี่ โตส่ำนี้นี่ อุ้ย แปสองหมื่นคือกันเด้นี่ นี่บ่ถึกบ่ชะโลเล่ถึกนี่ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นี่แปสองหมื่นคือกัน อันนี้ถ้าเฮาไปซื้อมาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่างัวถึกแล้วว่าซั่น อ่า แต่ที่นี่พอนายฮ้อยมาซื้อพี่น้อง อ่า พอนายฮ้อยมาซื้อ เนี่ยโตนี่ล่ะเนี่ย อ่า โตนี่ล่ะ เพิ่นว่าต่ำกว่าหมื่นว่าซั่นเนี่ย <laughs> น้องหมื่นว่าซั่นได้อยู่ว่าซั่น แปดเก้าพันนี่ตัวเนาะ ถ้าน้องหมื่นนี่ อ่า ตัวละแปดเก้าพันเนี่ย นะว่า โอ้ มันก็คือถืกโพดถืกโพอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนไหนละบาดนี้ราคางัวสิขึ้น เอา ช่วงปีนี้นี่เบิดสิทธิ์แล้วล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่าช่วงต้นปี ปีหกเจ็ดนี่ ทับหกแปดนี่ ราคางัวช่วงนี้เบิดสิทธิ์แล้วล่ะ เพราะหยังพี่น้อง เพราะว่าอีกจักหน่อยหนึ่ง มันมีสองปัจจัยเนาะครับเนาะ ปัจจัยแรกก็คือโรคระบาดนี่แหละ เอาเอาโรคระบาดซะก่อนพี่น้อง โรคระบาดในส่วนของโรคแอนแทรก แต่ว่าตอนนี้ระบาดอยู่ที่สปป.ลาวเขตแขวงจำปาสักพี่น้อง อ่า เดิมทีนี่มีผู้ติดมีติดโรคระบาดตัวนี้นี่ จากสัตว์สู่คนนี่สามราย เสียชีวิตหนึ่งราย ตอนนี้เป็นห้าสิบกว่ารายแล้ว อ่า ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผู้บริโภคเนื้อวัวเนี่ยห้าสิบกว่ารายละห้าสิบเจ็ดรายละ แล้วพ่อใหญ่กานต์ไปเห็นในส่วนของอ่าในส่วนของสื่อโซเชียลเนาะครับเนาะเพิ่นว่าจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพิษณุโลกกำลังระบาด มันมีอยู่บัดนี้มันมีมันมีงัวเป็นอยู่ว่าซั่นแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่ามันมันคือไปไกลโพดมันบ่น่าจะแม่นนะเพราะว่ามันอย่างเชียงใหม่นี่ มันจะข้ามไปทางไหนเอาเพราะว่ามันอยู่แขวงจำปาสักนี่เฝ้าระวังสามจังหวัดก็คืออุบลราชธานีอ่าอำนาจเจริญและก็ศรีสะเกษแค่นั้นเนาะครับเนาะแต่ว่าในส่วนของด่านตมด่านปศุสัตว์ในเขตพรมแดน ในเขตชายแดน ระหว่างไทยลาวนี่สองฝั่งโขงนี่ ก็บ่มีเข้ามาเนาะครับเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นก็เฝ้าระวังอยู่ แล้วในส่วนของสปป.ลาวเองนี่ปศุสัตว์สปป.ลาวเพิ่นก็ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ออกจากพื้นที่ หรือว่าห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ หรือว่าซื้อขายสัตว์ในส่วนของที่ติดโรคระบาดอยู่แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็ป้องกันไว้อยู่นะอ่าและที่นี่ทางที่สื่อโซเชียลเพิ่นเอามาลงนี่ แถวพิษณุโลกกับเชียงใหม่พยาการว่ามันมันมันน่าจะเป็นโรคลูปีสกิมหรือเปล่าพี่น้องเนาะครับเนาะพยาการย่านเป็นโรคลูปีสกิมหรือว่าโรคอย่างอื่นนั่นแหละเพราะว่ามันถ้าเป็นเป็นโรคแอนแทรกนี่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพยาการมีภาพหลายภาพอยู่เด้คนที่ติดโรคแอนแทรกตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่าพยาการเอาลงล่ะมันมันมันเอาลงบ่ได้ มันจะติดส้มติดเหลืองอ่าพยาการอยากนำเผยแพร่อยากนำให้เบิ่งว่าโรคอันนี้มันอันตรายขนาดไหน เวลาเป็นแล้วแผลแผลผุพอง มีหลุมมีเวลาแผลแห้งก็ยุบลงบัดนี้พอแผลแตกแล้วมันก็ยุบลงตรงกลางเป็นออกดำๆโอ้เป็นตาย่านนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ารูปภาพมันเอาลงบ่ได้วิดีโอก็เอาลงบ่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบรุนแรงหรือว่าเป็นอีหยังนี่แหละเนาะครับเนาะมันติดในส่วนของอ่ากำข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของทางช่อง YouTube เพิ่นพี่น้องช่อง YouTube ใหญ่เพิ่นนะครับเนาะอ่าเจ้าของช่องเพิ่นบ่ให้ลง หรือว่าไอ้ไอ้กฎระเบียบเพิ่นบ่ให้ลงนั่นนะพยาการก็เลยได้แต่เว้าได้แต่เว้าแล้วก็เอาถ่ายวัวมาให้เบิ่งหั่นล่ะเนาะครับเนาะในส่วนตอนนี้ก็ให้เฝ้าระมัดระวังโรคแอนแทรกนี่ อันนี้ปัจจัยของอีกปัจจัยหนึ่งในส่วนของเรื่องราคางัวตอนนี้มันบ่ขึ้นอ่าราคางัวบ่ขึ้นเอาปัจจัยที่สอง เพราะเหตุหยังราคางัวถึงบ่ขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่ปัจจัยที่สองนี่ โคแสนล้านโตพี่น้อง งัวควายแสนล้านโตโครงการของภาครัฐเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นจะนำมามอบให้กับเกษตรกร ถามว่าดีบ่มันก็ดีเด้ เนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดโครงการมาผู้ใดมักเลี้ยงงัวผู้ใดเฮ็ดฟาร์มงัวเข้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันก็เข้าไปลงซื้อลงหยัง อ่าเข้าไปลงซื้อลงลงหยังไปเอาเงิน หรือว่าเอาซื้อเป็นโตบ่ แต่ว่า เกษตรกรเอางัวซื้องัวซื้องัวก็เอางัวค้ำหั่นล่ะ อ่าซื้องัวแล้วเพิ่นก็ให้เอางัวค้ำ อ่า แล้วคิดเปอร์เซ็นต์ในส่วนของธกสเป็นคนคิดดอก ก็ราคาถูกอยู่พี่น้องราคาถูกอยู่ อ่าดอกเบี้ยเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ ลาภอันประเสริฐก็คือคนที่บ่เป็นหนี้เนาะก็เนาะหนึ่งบ่เป็นหนี้สองบ่เป็นโรคนี่พี่น้องนอนหลับสำบาย แต่คนที่เป็นหนี้เป็นโรคแน่เป็นโรคประจำโตน่ะเป็นโรคประจำโตแน่เบาหวานความดันอีหยังก็สร้างนะครับเนาะที่เป็นโรคประจำโต หรือว่า มีหนี้ ลุ่มเหล้าจังซี่นี่เอ้ยอันนี้นอนบ่แซ่บแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ ก็ให้พิจารณาเอาเนาะครับเนาะแต่ถ้าหากว่าเอามาแล้วมันสามารถต่อทุนเฮาได้ มันสามารถให้ชีวิต หรือว่า อ่ามันคุ้มกับการลงทุน ก็น่าสิลองก็น่าสิเอาได้เนาะครับเนาะก็น่าสิเอาได้เพราะยายการก็สนับสนุนอยู่ แต่ว่าบ่ได้สนับสนุนให้คนเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเบิ่งพี่น้องลองพิจารณาเบิ่ง นี่แหละสองปัจจัยถ้าหากว่า วัว วัวขุนหรือว่าวัว แสนล้านโตที่ทางภาครัฐได้มอบให้กับประชาชนแล้วหรือราษฎรแล้ว นะ อันนี้ราคางัวก็น่าจะถูกลงหลายเติบอยู่เพราะว่าอีกจักหน่อยนี่งัวลุ่มลุ่มงัวหลายบัดนี้ อ่างัวหลาย อ่าขออย่างเดียวอย่าไปลักลอบ งัวเถื่อนหรือว่านำงัวเป็นโตเข้ามาขายเข้ามาค้าในส่วนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้ว ราคางัวมันก็แห้งตกต่ำไปอีกบัดนี้ มันก็จะยิ่งตกต่ำไปอีกเนาะครับเนาะ นี่แหละ พ่อใหญ่การก็เป็นห่วงสองโตนี่แหละเนาะครับเนาะนี่แหละปัจจัยพ่อใหญ่การว่าปัจจัยหลักๆนี่ราคางัวบ่ขึ้น แต่ว่าไอ้ที่ขึ้นมีหยังฮู้บ่ เขียงเนี่ย เขียงเนื้อนี่ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่การตะกี้ตอนงัวลงใหม่ๆนี่สองร้อยแปดสิบ เออสองร้อยแปดสิบเด้เขียงต่อกิโล สองร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลเขียงเนื้อ อ่าสองร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าตอนนี้ ราคางัวลงมาเนี่ย อ่าแต่ว่าเขียงเนื้อสามร้อย อ่า เขียงเนื้อต่อกิโล ยิ่งเทศกาลที่จะผ่านมาเนี่ยหรือเอ่อเทศกาลที่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ก็สามร้อยบางบางหม่องก็สามร้อยยี่สิบพุ่นเด้อ่า เอฟ ซี เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าบางหม่องก็สามร้อยยี่สิบแต่ว่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็สามร้อยนี่เทศกาลสงกรานต์นี่พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าโรคแอนแทรกระบาดมาในไทยนี่ เขียงเนื้อก็จะขึ้นราคาอีกบัดนี้อ่ามันเป็นช่วงเทศกาลช่วงตักตวงเนาะครับเนาะช่วงเทศกาลไผว่างัวถูกนี่ไผว่างัวถูกแต่ว่าเขียงเนื้อคือแพงส่ำเก่า <laughs> เออเขียงเนื้อคือแพงส่ำเก่านะเวลาหาซื้อใส่งานบุญนี่ ราคางัวนี่ สูงเติบอยู่เด้ สูงเติบอยู่อ่าแต่ว่าถ้านายฮ้อยมาซื้อเองนี่ ซื้อขายให้นายฮ้อยหรือว่านายฮ้อยมาเบิ่งนี่นายฮ้อยมาซื้อนี่ เบิ่งแต่ละตัวนี่นี่ต่ำกว่าหมื่นว่าซั่นเพิ่นว่านี่งัวบัทึกนี่โอ้ตะกี้นี่เกือบแปะสองหมื่นพุ่นแล้วเนาะนี่ ราคางัวนี่บัทึกนี่เบิ่งติล่ะเพิ่นให้ต่ำกว่าหมื่นพี่น้องนี่ <laughs> เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิขายบัดนี้นายพอนายฮ้อยมาเบิ่งแล้วถอดใจเลยบัดนี้บ่ขายดอกว่าซั่นเออราคามันก็ต่ำโพดให้ให้ก็ต่ำโพดเนาะครับเนาะเออให้ก็ต่ำโพดเออถ้าให้ราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อแน่พอได้ค่าเอ่อในการขายแน่ก็ไข่อยู่เนี่ยนะอืมอ่ะถ้างัวถึกช่วงนี้ก็อย่าเฝ้าขายเด้อพี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์ก็มีซ้ำนี่ล่ะเนี่ยบามันพี่น้อง ถ้าได้ราคาก็ขายคือกันเด้อพ่อใหญ่กานต์น่ะอ่าขอให้ได้ราคานี่สั่ง <laughs> ยืนฟังยืนฟังว่าเจ้าของจะขายนี่ยืนฟังเลยมึงติล่ะ <laughs> อ่านี่บามันแบบป้างน้ำมันงามๆเลยนี่บามันพี่น้องงามๆเลยนี่เอ้ยงาม แม่สาวนี่แม่สาวพี่น้องเครื่องดำเบิดสุมองอ่าเครื่องดำเบิดงัวอ้วนอยู่งัวสมบูรณ์อยู่ฉีดยาบำรุงให้ฉีดยาถ่ายพยาธิให้ฆ่าพยาธิเรียบร้อยแล้วก็มาฉีดครั้งสุดท้ายก็เป็นยาฮอร์โมนเนาะครับเนาะอ่ายาบำรุงมันนะครับเนาะพ่นเรียบร้อยแล้วบ่มีไล่ไล่พยาธิสองตัวพยาการฉีดเบิดเลยเนี่ยแม่นี่ก็สมสมรอบนี้รอบที่ห้าแล้ว แม่นี่นะ <laughs> มันสมสมผสมเทียมไปสองรอบบ่ติดบ่ติดก็มาสามเอ่อมาผสมโตรอบนี้รอบที่สามแล้วพี่น้องเนี่ยรอบนี้รอบที่สามแล้วเด้อ่ารอบนี้รอบที่สามแล้วอ่าจะติดบ่ติดบ่ฮู้เนาะครับเนาะแล้วแล้ว อ่าผสม พอตอนตอนผสมนี่ผสมเทียมไปสองรอบแล้วก็มาผสมโตรอบนึง อ่าพอมันขึ้นมาอีกกะโอ้ แสดงว่ามันบ่ติดมันบ่ติดก็ก็เลยไปล้างเนาะครับเนาะ ล้างเครื่องข้างในมันให้หมอมาล้างล้างมดลูกล้างอันนี้มันนะครับเนาะ พอล้างเรียบร้อยแล้ว ก็มาผสมโตอีกสองรอบนี่รอบนี้รอบที่ห้าที่ผสม รอบนี้รอบที่ห้าพี่น้อง โอ้แต่งามอยู่เด้ งามอยู่แม่มันน่ะงาม อ่าใครสนใจก็กิ้งก้างมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ติดต่อพ่อใหญ่กานต์ได้ อ่า ขายบ่แพงดอกพอได้ทุนขึ้น <laughs> หญ้าบ่มีให้งัวล่ะ อ่าแล้วนี่แหละครับที่พ่อใหญ่กานต์เป็นห่วงเรื่องราคางัวเนาะครับเนาะที่ว่าอีหยังตะกี้เนี่ยนายฮ้อยชุนชันชุนชันเสามานี่ไม่แต่นายฮ้อยงัว ตอนนี้บ่มีเลยอ่ะ อ่าจะขายงัวต้องโทรหานายฮ้อยเด้อตอนนี้ เออนายฮ้อยบ่ได้ออกมาหาเด้ ไผสิขายงัวต้องโทรหานายฮ้อย เพราะนายฮ้อยก็บ่หาบัดนี้ เพราะว่าหาไปแล้วถ้ามา ให้ราคาถูกก็ รู้ตนเจ้าของงัวเพิ่นว่า กับมันก็เป็นไปตามการตลาดหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะจักจะว่าจังใด อ่าจักสิว่าจังใดราคางัวก็ได้ อ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะครับนะเรื่องราคางัว มันเป็นเพราะอีหยังมันบ่ขึ้นหรือว่าปัจจัยอย่างอื่นเข้ามานำบ่นะครับเนาะก็มาคอมเมนต์แชร์กันเป็นเพราะอีหยังพื้นที่ไหนราคางัวดีก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ